อืม อ๋อ เอาครับ ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องแล้วนะครับ ทุกคนผู้โดยสารทุกคนก็บอร์ดแล้วล่ะ ก็พร้อมที่จะ take off นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นิวยอร์กใช้เวลาทั้งหมด ห้า ชั่วโมง โดยประมาณนะครับ พร้อมที่จะนอนละเขาเริ่มแล้วเดี๋ยวเจอกันที่นู่นเลยแล้วกันครับ โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับอีกครั้งนะฮะ กับ Tharathorn ตะลอนทัวร์นะฮะ รายการที่จะพาคุณไปช็อป ไปกิน ไปเที่ยวและเจาะลึกการใช้ชีวิตในอเมริกา from zero to hero นะครับผม วันนี้ไหน ๆ ก็แล้ว เริ่มต้นของวันใหม่ทั้งทีนะครับ เราต้องเพิ่มพลังด้วยการกินกาแฟ แล้วกาแฟอะไรที่เราควรไปในนิวยอร์กนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่กาแฟ Starbucks Reserve แมนฮัมตัง เอ้ย ไม่ใช่นะฮะ แมนฮัตตันนะฮะ แมนฮัตตัน แมนฮัตตันนะครับ โอเค ก็คือเขาบอกว่ามันเป็นเอ่อ Starbucks Reserve แล้วมันใหญ่ ต้องไป แล้ววันนี้เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าข้างในมันใหญ่แล้วมันอลังการจริงเหมือนที่เขาพูดหรือเปล่า แล้วมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามกันไปเลยพร้อมยัง Let's go มามามาตามมาทางนี้ แถวยาวมากบอกเลย ต้องต่อแถวเข้านะฮะ ถ้าดูดูว่าต้องต่อแถวเข้า น่าจะต้องใส่แมสคือตอนเนี้ยที่นิวยอร์กอ่ะ คนเขาไม่ค่อยสนใจเรื่องแมสเท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่าถ้าเราจะเข้าไปนั่งกินข้างในอ่ะ เราต้องใส่แมส เราต้องสวมแมสเข้าไปถึงจะเข้าได้ โอเค ไปเลย ต่อแถวครับ ต้องเข้าไปต่อแถว
Sorry, I just went for a run. Dude, I understand.
เห็นไหม เมื่อกี้เขาพูดแล้วบอกว่า เฮ้ย ฉันเข้าไปแล้วนะ ฉันต้องตรวจอีกเหรอ ใช่ ต้องตรวจ เออ let's go นี่ฮะ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีป้าย เดี๋ยว มันอยากคุยกับผม ยามอยากคุยด้วย เข้ามาก็จะเขียนว่า Starbucks Reserve นะครับผมด้านนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่ปีไหน Starbucks เปิดที่ไหน ซีแอตเทิลอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบอก คืออลังการมากเลยเข้ามาแบบ โอ้ยประตูหนักมาก อู้ ข้างหลังผมนะครับ ก็จะเป็นเอ่อ มี drip coffee มี pastry แล้วก็มีพวกเอ่อ เนี่ยฮะเป็นพวกสลัด เป็นพวก grill ทุกอย่างเลย เดี๋ยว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 จะทำ insert ภาพให้ดูแต่ละที่ไปนะครับ คนเยอะมากแล้วใหญ่มาก แล้วที่สำคัญเขาบอกว่าสาขาเนี่ยนะฮะ มีบาร์ ข้างบนนะฮะ ถ้ามองไปด้านขวามือจะเห็นบาร์ บาร์ชื่อว่า อาวีเลโมอาวีเลโม หวังว่าผมจะออกเสียงถูกนะ นี่ด้านนี้อ่ะมาทางนี้เลย โอ้เดี๋ยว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 เห็นข้างบนปะ เห็นท่อปะ ข้างบนเป็นท่อที่นำส่งกาแฟนะครับ จากหลังจาก หลังจากที่เขาคั่วเสร็จอะ คั่วเสร็จเขาจะส่งท่อส่งเมล็ดกาแฟผ่านท่อตรงนี้ เพื่อไปอยู่ใน tube ตรงนี้ เห็นปะเห็น tube ปะ เห็น tube เออกาแฟเมล็ดทุกอย่างจะไปอยู่ใน tube ตรงนู้นนะครับ แล้วก็เอ่อจะมีขายขนมอยู่ด้านนี้ อ่า สวยมากใหญ่มากบอกเลย ครับบาร์จะอยู่ข้างบนนะครับ ข้างบนจะเป็นบาร์ ใครเป็นสายที่ไม่ใช่สายกาแฟนะครับ ก็ เป็นสายเหล้าแทนแล้วกัน ใส่แอลกอฮอล์เข้าไป ดื่มให้เสียหลัก ดื่มให้เสียการทรงตัว อ่า นี่นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องทำกาแฟ เครื่องทำกาแฟด้านนี้เลย นี่ เฮ้ย ไม่ใช่เครื่องทำกาแฟสิเขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องคั่วกาแฟ นี่ฮะ กำลังคั่วกันสดๆเลย นี่นี่ตามมาเร็วตามมาเร็วตามมาลงมา ลงมาลงมาระวังบันไดด้วยนะ นี่ฮะกำลังคั่วกันสดๆเลยแล้วก็ เนี่ยฮะเครื่องคือใหญ่มากผมบอกเลยก็คือ แบบ มันมันอลังการมากเลยอะสาขาเนี้ย ไม่ไม่ไม่เสียใจเลยครับสำหรับ คนดูท่านไหนนะฮะที่แบบมีโอกาสที่ได้แวะมาเที่ยวนิวยอร์กครับผมแนะนำเลยถึงแม้ว่าจะเป็น Starbucks Starbucks Reserve New York บอกเลยต้องมาเพราะว่า มันปังมากกาแฟคอกาแฟทุกอย่างนะไม่ว่าจะชอบเป็นแบบเอสเปรสโซ่หรือจะชอบเป็นแบบ drip coffee นะฮะถ้ามาที่นี่คุณไม่พลาดแน่นอน อร่อยมาก นี่นะฮะคือตอนเนี้ย เขากำลังเริ่มคั่วแล้วล่ะ หมุนฟิวฟิวฟิว เมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังนะจะสังเกตว่า ถ้ามองไปด้านหลังนะครับจะมีเอ่อเมล็ดกาแฟดิบอ่ะนี่เดี๋ยวซูมให้ดูเดี๋ยวซูมให้ดูนี่ เมล็ดกาแฟดิบอยู่ตรงนี้นะครับ มีท่อ ท่อคนเนี่ย โอเคตอนนี้ผมได้เรียบร้อยแล้วนะฮะแก้วกาแฟทั้งหมด The Heart of Coffee ครับผม นี่ ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะพี่เจ Starbucks Reserve Starbucks Reserve นะครับเดี๋ยวลองดูว่ามันเอ๊ะ มัน Reserve อะไรหรือเปล่า Reserve ให้เราหรือเปล่า อืม Hazelnut Latte นะพี่นะ พูดแล้วกระจุยหมดเลยเนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอไปกินกาแฟก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน ร้านปิ่นโตอ่า นี่งงนะครับ งงว่าไม่รู้จะต้องเดินไปทางไหน ไปปิ่นโตไปทางนี้ไปทางนี้หรือไปทางนู้น งงกันอ่ะทางนี้อ่ะมาละแอนเดอะแก๊งบอกเรียบร้อยมาทางนี้ ดีมาริโนพาสโตบาร์ โอเคเดี๋ยวเจอกันที่นู่น อ่า หลังจากเดินมาพักหนึ่งแล้วนะฮะอ่ะตอนนี้เรามาถึงร้านปิ่นโตเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับเชฟลลิตานะฮะ เชฟพี่โยนั่งอยู่แล้วแล้วก็พี่ธัญญาอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับ
นี่นะ สวัสดีครับ
Welcome ค่ะ
สวัสดี
Welcome to New York City ค่ะ
ร้านน่ารักมากเลยครับพี่
ขอบคุณครับ
ร้านปิ่นโตการ์เด้นจริง ๆ ผมเอ่อพี่นิวพี่ธัญญาเนี่ยเราร่วมงานกันมาครั้งหนึ่งแล้วเนาะพี่เนาะ
หลายหลายครั้งอยู่
หลายครั้งอยู่นะ
หลายก็หลาย
โอ้
หลายครั้ง
ครั้งแล้ว เราเจอ
หลายรอบอยู่
แล้วหลายครั้งแล้ว
กันหลายครั้งแล้วที่เอ่อที่ซานฟรานนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาก็เลยแวะมาเยี่ยมพี่เอ่อพี่โยพี่ธัญญาพี่กอบ แล้วก็มีพี่นาเดียอีกคนหนึ่งที่วันนี้ยังยังไม่มา เดี๋ยวเรานัดเจอกันนะครับ คืออย่างนี้ อยากรู้ที่มาที่ไปครับพี่โยว่า อะไรคือจุดก่อตั้งร้านนี้ให้เกิดขึ้นมา
โหเป็นคำถามซีเรียส
ซีเรียสเลยเหรอ
ซีเรียสเลย
เออเออ
ไม่มันเริ่มมาจากอย่างมันมันมันคืออย่างมันเริ่มจากการรวมตัวกันเหรอ
มันมันเริ่มมาจากว่า มันเริ่มจากการว่าหาทำอาชีพก่อน <laughs> อยากอยากมีอาชีพทำมาหากินก่อนแล้วก็แบบว่าเออทำร้านอาหารนี่ครับผมแล้วก็ทำมาสักประมาณหนึ่งประมาณเกือบสิบปีเนาะจริงๆแล้วร้านเก่าเลยครับอยู่บนถนนคริสโตเฟอร์คือห่างจากตรงนี้ประมาณสักสองสามบล็อกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเปิดได้
อ่ะ ทำมาหากิน ทำมาหากิน เออเออ อืมอืมอืม
space ตรงนี้พอดี แล้วมันมีสวนเล็กๆน่ารักน่ารักคือเป็น space จริงๆร้านเนี้ยร้านเก่าเป็นร้านมาเลเซีย
เอาไปร้านมาเลเซีย
ใช่ซึ่งผมอะเป็นลูกค้าตั้งแต่ตอนมาเรียนหนังสือ แล้วผมอะเคยมานั่งแล้วผมก็บอกว่าเขามีร้านอาหารเราอยากได้ร้านแบบนี้ คือร้านที่แบบมีสวนเล็กๆอยู่หลัง แล้วก็ operation แบบไม่ต้องใหญ่มาก เป็นแบบเหมือนแบบมีมีเป็นบ้านให้คนมากินข้าวที่บ้านใช่
น่ารักน่ารักนะพี่เนาะ
แล้วก็เลย
ก็เกิดมา
ใช่ก็เลยเกิดมาเลยชวนธัญญากับนาเดียมาลง
น่ารักดีอะพี่ผมชอบเพราะผมเข้ามาผม
ไปเรื่อย
เธอต้องเล่าตั้งแต่ story ที่เธอคอยบอก มีไม่มี
<laughs>
story อยู่คือ
มี story อยู่
ซุปเหรอมูมูเตลูเหรอ
พี่โยอ่ะเขาจบ เขาไม่เขาจบการละค
<laughs>
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่เรียน
ร
อ๋อเออเออใช่
ละคร
แล้วเขามา mix เนาะอาหารกับ
ใช่ใช่เรียนละครเออ
ใช่ เวลาอาหารที่เรากินกันก็เป็นอะไรที่แบบละครละคร
ผมจำได้เพราะว่าผมจำได้ว่าตอนที่
Theateristic
ใช่ที่เราไปจัดกันที่ที่ร้านลาวเนาะ
ใช่
ครั้งแรก
เป็น The Musical
ปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วนะ
อุ้ยนานแล้วนะ
สองปีสองปี
สอง
สองปีที่แล้ว
ปี แล้วสองปีแล้ว
เออ
ปีปีก่อนโควิดเลย
ที่มีเป็นโชว์แล้วเป็นอาหารใช่ไหม
ใช่อืม
ปีนั้นเลย
แล้วอาหารมันเป็นยังไงอะพี่โยเผื่อคนดูเขามาแล้ว
จริงๆมันก็คือคอน
ต้องมาเช็คอินนะ บอกเลยมานิวยอร์กต้องมาเช็คอินนะ
เออ
ใช่ใช่
มาเช็คอินนะนั่งแบบ
อืมดูร้านซะก่อนนี่เออ
<laughs> ขอบคุณครับ คือคอนคอนเซปต์ก็คือเป็นร้านอาหารไทยนี่แหละครับแต่ว่าใช่เราก็ยังคงความเป็นเอ่อรสชาติ
อาหารไทย
authentic เหมือนเดิมเหมือนรสชาติจัดๆเหมือนคนไทยเลย แต่ว่าเราใช้เอ่อวัตถุดิบต่างๆ ที่เกิดขึ้นในอเมริกาในนิวยอร์กก็คือเป็น locally source ก็คือ
อ๋อ
แล้วเมนูผมเปลี่ยนทุกเดือน
อ๋อเมนูเปลี่ยน
ก็คือจะเป็น
Seasonal ค่ะ
ทุกเดือน
seasonal menu ก็ดูว่าสมมุติว่าอย่างตอนนี้หน้าหนาวในนิวยอร์กเนี่ยมันมีผักอะไร
seasonal
มันมีเนื้อสัตว์อะไร มันมีอะไรที่สามารถเอามาทำเป็นอาหารไทยได้ ก็เปลี่ยนจากตรงนั้นมาใช
อ๋อ่ โอเค
เมนูก็จะแบบคุยกับเอ่อทีมเชฟด้วยกันว่าอ่ะเราอยากทำอะไรกันดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเรามีอีกร้านหนึ่ง
ใช่
ฝากพี่โยฝากเพิ่งเปิดเมื่อวานเมื่อวานชื่อร้านอะไรนะพี่โย
Brooklyn Farm ครับ ผม
Brooklyn Farm อยู่ที่
อยู่ที่ Brooklyn Heights อยู่ฝั่งบรุกลินใช่
อยู่ที่บรุกลินไฮท์นะครับ ก็ถ้าแวะมานิวยอร์กนะครับ ต้องมาอุดหนุนนะครับ ร้าน Pintogarden แล้วก็บุ๊ก
Brooklyn Farm
บรุกลินฟาร์มค่ะ
บรุกลินฟาร์มครับผมทั้งทั้งสองเป็นอาหารไทยเนาะ
ทั้งเอ่อ Brooklyn Farm เป็น Asian American comfort food ใช่
เป็น Asian
เพราะฉะนั้นคือในในที่ Brooklyn Farm เนี่ยจะคอนเซปต์เดียวกันคือใช้ local
local
เอ่อ ingredient แล้วก็ส่วนเมนูเนี่ย ก็จะเป็น comfort food สำหรับอาหารอเมริกันและอาหารเอเชียต่างๆ ที่ที่แล้วแต่ใน Family คืออยากกินอะไรก็มีได้หมดเลย
ต้องไปทั้งสองร้านค่ะเพราะไม่เหมือนกันใช่
อ๋อ ต้องไปทั้งสองร้าน ต้องมาเช็คอินนะครับ บอกเลยว่าร้านนู้นน่ารักมาก เมื่อวานผมไปถ่ายมาแล้วล่ะ เดี๋ยวจะลงภาพให้ เอาเป็นว่าไม่รอช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าหน้าตาอาหารเป็นยังไง แล้วน่าทานขนาดไหน ซึ่งพี่โยพร้อมที่ต้องเข้าไป cook ให้เราเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวต้องเข้าไป cook โอเค ขอบคุณพี่โยมากนะครับสำหรับวันนี้พี่ธัญญา
ขอบคุณครับขอบคุณอุตส่าห์มาด้วย
ตื่นเต้นมากเดี๋ยวเข้าไปกินอาหารข้างในนะครับ เดี๋ยวเจอกันข้างในไปโยพี่โยจัดโต๊ะข้างหลังไว้ให้ เป็นหลังเป็นสวนเป็น backyard style นะ
ขออนุญาตนะคะ
ไทยเบเกอรี่
ไข่ไข่ไข่กระทะเลยเนาะ
อ่ามีไปยา เออฟอย
โอ้เวอร์วังมากก็สวย อันนี้รสรสรส
ก้อนมันเริ่มบอก
ถ้าเป็นไปก็ไปต่อ เลยอะ เลย เดี๋ยวให้สั่ง
มายังไม่ไหวเลยอะ
หมดไปหนึ่งวันฮะ กับการกินกาแฟแต่เช้าตู่เลย แล้วก็ไปกินร้านเชฟโย ปิ่นโตการ์เด้น เดินช้อปปิ้งแถวนั้น ย่อยกินเยอะไงอิ่มย่อยนะครับ ก็หมดแรงแล้ว แต่ว่ายังไม่หมดของหนึ่งวันวันนี้ เดี๋ยวเราจะเอาของมาเก็บก่อนนะครับ แล้วก็ออกไปกินร้านร้านหนึ่งที่พี่โยเขาตั้งใจที่เซอร์ไพรส์พวกเรา เขาบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่ special มากจริงๆ แล้วเป็นร้านที่สวยมาก เปิดเมื่อก่อนโควิดนะครับ ได้หนึ่งเดือน แล้วก็พอโควิดมาปุ๊บเขาปิดเลย แล้วเพิ่งจะมาเปิดเนี่ย reopen อีกครั้งหนึ่ง อยากรู้ว่ามันปังมันเก๋ขนาดไหนนะครับ ก็ฝากติดตามชมด้วยคลิปหน้าเดี๋ยวผมตัดต่อมาให้แล้วเดี๋ยวเอามาโพสต์ให้ดูว่ามันเจ๋งจริงเหมือนที่เขาพูดหรือเปล่านะครับ และสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าชอบฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe ข้างล่างนี้เลยถ้าหาไม่มันจะเขียนว่าติดตามนะครับ หรือว่ากดไลค์นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ